สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมกำจรในการขอนำเสนอที่ดินให้เช่าแปลงสวยทำเลที่ตั้งดี ย่านแบริ่งลาซาน สามารถเข้าถึงที่ดินแปลงนี้ได้อย่างสะดวกสบาย ทางซอยศรีด่าน สิบเอ็ด และมีสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสีแบริ่งนะครับ โดยสถานีรถไฟฟ้าสีแบริ่งจะมีทางออกอยู่ติดกับปากซอยศรีด่าน สิบเอ็ด ดังที่เห็นในภาพนี้ และจะใช้ระยะทางเดินเข้ามาจากปากซอยเนี่ยประมาณ สามร้อยสามสิบ เมตร ก็จะเห็นรั้วสังกะสีกั้นแปลงที่ดินอยู่นะครับ ปัจจุบันที่ดินมีเนื้อที่ประมาณ สอง ไร่ สอง ตารางตารางวา และมีการปรับสภาพที่ดินให้มีการกำจัดวัชพืชและปรับพื้นดินให้สูงเท่ากับระดับถนนซอยแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีลักษณะรูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านหน้าและท้ายที่ดินกว้างเท่ากันอยู่ที่ สามสิบหก เมตร ความลึกด้านซ้ายและขวาอยู่เท่ากันอยู่ที่ แปดสิบห้า เมตร มีความเหมาะสมที่จะพัฒนาเป็นอาคารสำนักงาน ร้านอาหารที่อยู่อาศัยครับ ที่ดินแปลงนี้สามารถเข้าไปถึงแลนด์มาร์คฝั่งตะวันออกของกรุงเทพได้อย่างเช่นเมกาบางนานะครับ ซึ่งจะมีระยะทางประมาณ แปดถึงสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิระยะทางประมาณ สามสิบ กิโลเมตรครับ และอยู่ใกล้โรงเรียนนานาชาติ โรงเรียนบางกอกพัฒนาระยะทาง สามจุดแปด กิโลเมตร และโรงพยาบาลศิครินทร์ซึ่งใช้ระยะทางเดินทางที่เท่ากันนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจจะเช่าที่ดินแปลงนี้ สามารถติดต่อผมกำจรและคุณชลิตได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์ที่โชว์อยู่ในหน้าจอณขณะนี้นะครับ ขอรบกวนทุกท่านที่ชอบการนำเสนอนี้ ได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปในการนำเสนอที่ดินแปลงต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ